สวัสดีครับ lunnla รีวิววันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย อามาโด้ อิมมูคอลลาเจนนะ คอลลาเจนรสส้มที่มีสรรพคุณแบบสุดยอดมากมายนะ ผสมสารสกัดวิตามินถึง สิบห้า ชนิดนะ แต่โดยรวมๆแล้วก็คือช่วยบำรุงนะครับ ผิวนะ มีวิตามิน อี ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีอะไรต่างๆ ตามที่เขาโฆษณาแหละนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบคอลลาเจนรสส้มอยู่แล้ว ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยกินอามาโด้บ่อย เพราะว่าเขาจะมีแถมไอ้วิตามินซีเม็ดฟูอยู่ด้วย ซึ่งผมชอบกินนั้นมาก แล้วก็มันก็จะหายไปพักหนึ่งนะ ก็มาเจอตัวนี้อีกก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ กินคอลลาเจนเนี่ยมันช่วยบำรุงกระดูกบำรุงอะไรเงี้ย ซึ่งจะทำให้เออเราเราจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกไขข้ออะไรเงี้ยช้าลงกว่าปกติเนาะ ก็อาจจะมีโอกาสเป็นนะ ถ้าเรากินอาหารไม่เพียงพออะไรเงี้ย เราก็เสริมพวกนี้เข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะ ถ้าซื้อในทีวีเงี้ยห้ากระปุก เก้าเก้าเก้า นะ แต่วันนี้ใน Shopee เขามีโปรพิเศษกว่านั้นก็คือ ตัวนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะ ก็เลยสั่งมานะครับ แต่ว่าคุณต้องเอ่อเก็บโค้ดส่งฟรีมาใช้ด้วยนะ ไม่งั้นมันจะมีค่าส่งนิดนึงนะ ถ้าเก็บโค้ดส่งฟรีมาใช้ก็ได้ราคานี้เลย แปดเจ็ดเก้า เนาะนะครับ ส่วนเรื่องสรรพคุณอะไรเงี้ยคุณก็มาไล่อ่านดูดังล่างๆก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นในเรื่องของการบำรุงผิวเป็นหลักนะ ก็ถ้ามีวิตามินมีส้มอะไรเงี้ยก็จะเน้นบำรุงผิวเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนข้อต่อไขข้ออะไรเงี้ยมันเป็นผลพลอยได้ของคอลลาเจนอยู่แล้วเนาะโอเค ตอนนี้ของเราก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แกะ อืม นี่มี ฟอยล์แน่นหนาเหมือนปลากระป๋อง ป้องกันการโกงการโจรกรรมการแกะ กระป๋องนี่ผมชอบเอามาใส่เศษเหรียญ <laughs> โอ้โห ดึงแรงไปหน่อยเบี้ยวเลยคอลลาเจนกลิ่นส้ม ข้างในเป็นงี้ กลิ่นเหมือนวิตามินซีส้มอ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู ไปเอาน้ำกันตักมาหนึ่งสกู๊ป ขอสองได้ไหม อยากกินเข้มๆเออแค่นี้ก็พอมั้งอ่ะ มาลองชิมดู โอเค เรามาลองชิมกันดู ตอนนี้อากาศร้อนมาก เหงื่อแตกเหงื่อแตน อืม ก็บอกไม่มีน้ำตาลนะ แต่มันมีรสหวานๆนะ มันก็ไม่เชิงน้ำส้มซะทีเดียว มันเหมือนกับ เหมือนกับวิตามินซีอ่ะ ไอ้วิตามินซีเม็ดๆที่เราเคยกิน เมื่อก่อนอ่ะ เออ เหมือนกับเอามาบดแล้วก็ใส่ในเนี้ย ก็อร่อยดีนะ หอมๆหวานๆ เฮ้ย มิติใหม่ของคอลลาเจนอ่ะ กินง่ายขึ้นเยอะ สองสกู๊ปนี่แบบน้ำนี่ถือว่าเข้มมากนะ อืม เฮ้ย อร่อยกินง่าย ดีเลย ถือว่าดีเลย ทำให้การกินคอลลาเจนนี่เป็นเรื่องง่าย อ่ะ โอเคนะ สำหรับการรีวิววันนี้ก็แค่นี้ ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะ ใน Shopee เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description แล้วกัน แค่นี้ไปละ